เครียดเป็นหมาข่อยตัวนี้ แต่หน้าก็ยังเครียดก็เป็น ถ้าเว้าให้ก็เครียด คราวหนึ่งก็เครียดงอน มีงอนด้วยเด้ เนี่ยไปแล้วว่าสิเว้านำเพิ่น สวัสดีครับ สวัสดีทั้งหกท่านนะครับ อยู่นำกันกับบ้านบ่าว ณวัฒน์ คนบ้านๆ นะครับ มีเฮลิคอปเตอร์ผ่านมาด้วย อันนี้ก็จะเป็นป่าข้าวนะครับ เป็นข้าว เป็นข้าวหว่านนะครับ เพิ่นก็สิ ทางนี้ก็จะเป็นข้าวเจ้านะครับ ส่วนมากนะครับ เขาเจ้าก็เฮ็ดข้าวขายนะครับ เจ็ด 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 เอ้า หนูดำมาตั้งแต่เมื่อไหร่เอ่ย นี่ครับ ไล่หนูดีดีแม่ใหญ่นี่ อยู่เฮือนก็ไล่นะครับ อยู่นาก็ไล่ ไล่หนูดีคัก เฮ็ดหยังบ่ได้เด้ครับ กดปุ๊บปุ๊บปิ๊กนี่บ่ได้เด้ คือว่าแต่เฮาเหย้าหาหนูนะครับ แล่นสารวนอยู่นะครับ ตะลิโตเฮียน ขาก็เจ็บเด้ ขาห่านข้างหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็บ่ได้หวั่นนะครับ ไล่อย่างเดียว อ้าว ควายเราไปไหนเนาะ ไปครับ ไป รักทุกตัว รักทุกตัวนะ โอ้ย เพิ่นก็มาเลียโทรศัพท์ข่อย บันทึกเป็นไฮไลท์อย่างดี อันหมามาเลีย <coughs> นี่แถวถ้าน้ำบ่ขังนะครับ ถ้าน้ำบ่ขังจักหน่อย มันก็สิตายนะครับ เพราะมันเป็นนาดินทรายแล้วบาดนี้ มันมีปลวกนำนะครับ มันมีปลวก ปลวกก็สิมากินนะครับ ถ้าน้ำบ่ขังนี่คือบ่ได้นะครับ นาแถวนี้ มันเป็นนาดินทรายนะครับ นาโคก นาดินทราย ก็สิมีตั้งแต่แห้งตายนะครับ แล้วก็สิปลวกเจาะนะครับ บาดน้ำนั้น <coughs> เพราะว่าเอาน้ำมาใส่ก็จักน้ำอยู่ไสนะครับ มันไกล มันไกลน้ำนะครับ แถวนี้สิบ่มีน้ำเด้ น้ำมันก็อยู่ห้วย อยู่ห้วยก็ โอ้ ประมาณจักเมตร 100 200 100 200 ประมาณ 500 เมตรนะครับ จากห้วยนะครับ ถ้าจากหนองเพิ่นทางพุ้นก็ประมาณส่ำกันนะครับ ประมาณ 300 300 ก็บ่แม่น 100 200 300 400 เมตรนะครับ ประมาณพุ้นนะครับ บาดสูบมามันก็สิบกคราวเดียวนะครับ เพราะว่ามันเป็นนาดินทรายนะครับ สูบมาใส่ปึ๊บมันก็สิบกจูบๆ มันโลดนะครับ บกจูบๆ <coughs> ข้อยก็ได้บกจูบๆ ปะวะ หยังอีก มันก็เห่าตั้งแต่อันเจ้าของนาไปแล้ว นอนลงอีกละ บ่เห่า เห่าหยังเดี๋ยวนี้ หึ สวัสดีทั้งแปดท่านนะครับ มันก็ไปหาเห่าเจ้าของนาเขาเจ้านะครับ ทักทายครับ สวัสดีทุกคน คุณควายผมอยู่พุ่นนะครับ เดี๋ยวควายผมอยู่ตรงโน้นนะครับ ไม่เอา เห่าทำไม กะสิหมาเจ้าของคือเก่า กะสิบ่เห็นน้องซะบ่ มา เห่า